พอดีว่าแหวนผมหลวมอะครับจะเอามาตัดไซส์ที่นี่มีบริการไหมครับ
ตอนนี้แหวนลูกค้าอยู่ที่ไซส์ 59 นะคะ สามารถตัดได้ค่ะ ตัดเหลือ 56 ได้ค่ะ
แล้วอย่างนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ลูกค้ารอได้เลยค่ะ ไม่เกิน 1 ชั่วโมงค่ะ
หลังจากพี่เขา confirm ปุ๊บเราก็ส่งแหวนให้ทีมงานปั๊บเลยนะครับผมก็กะว่าจะได้แหวนที่ใส่ได้เหมือนเดิม เราก็สามารถนั่งเฝ้าเพื่อดูได้เลยนะครับว่าทางทีมงานนั้นเขาทำขั้นตอนอะไรกันบ้าง และขั้นตอนแรกนะครับพี่เขาต้องเอาแหวนของเราเนี่ยไปวัดไซส์ก่อนว่าจากไซส์เนี่ยไปไซส์นี้มันประมาณไหน เพื่อที่จะตัดได้อย่างถูกต้องนะครับตามที่เราต้องการนะ และพอวัดไซส์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการตัดแหวนกันได้เลย เพื่อที่จะทำให้ไซส์นี่ตรงตามที่เราต้องการ พอตัดแหวนเรียบร้อยแล้วทางพี่เขาก็จะทำการเชื่อมแหวนให้เราเพื่อที่จะสมานแหวนนะครับทุกคน และพอเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถึงขั้นตอนการแตกนะครับก็คือการเคาะนั่นเองนะเพื่อเก็บงานของแหวนของเราให้มันเนียบมากยิ่งขึ้น และเสร็จปุ๊บพี่เขาก็จะไปย้ำเพชรเพื่อที่ทำให้เพชรของเรามีความแน่นหนาและสวยงามเหมือนเดิมนะครับทุกคน พอเสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับก็ถึงขั้นตอนการขัดเคลือบกันแล้ว เพื่อที่ทำให้แหวนของเรามีความเงาและใหม่นะครับทุกคน ขัดเคลือบเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปล้างนะครับเพื่อให้แหวนของเราสะอาดแล้วก็ใหม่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 ขึ้นไปอีก พอเสร็จขั้นตอนนะครับบอกเลยว่าไม่นานนะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำอะคือทีมงานเขาทำงานกันไวมาก เอาจริงนะเป็นที่น่าพอใจมากๆนะครับนะก็คือจากที่ทำให้แหวนเราหลวมๆเนี่ยก็คือกลับมาแบบเป็นเหมือนเดิมได้นะครับผมโอ้คือประทับใจมากนะครับก็อยากให้เพื่อนมาลองดูบอกเลยว่าดีจริง ถ้าไม่ดีนี่ไม่บอกหรอกก็ลองมาใช้บริการกันได้นะครับที่ร้านคลีนิกอัญมณีทุกสาขาเลยนะครับที่ผมมานี่ก็จะเป็นสาขาเดอะมอลล์งามวงวานและคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้ว เจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนบ๊ายบายแฮ